มื้อนี้เฮาสิมากราบสวัสดี เอาไทยหรือเอาอีสาน เอาอีสาน กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ขายเครื่องตีดินครับผม เปลี่ยนใบมาให้แล้วครับ เรียบร้อย เนี่ยเพิ่นว่าวิศวกรรมไบเกอร์ที่เพิ่นว่า เอา เดี๋ยวสิลองสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องเบิ่งครับ สตาร์ทติดง่ายครับ พี่หาญไปยืนอยู่มุมเก่าก็ได้ ให้เห็นทั้งหมดเลย เอาเร็วๆ ไป พี่หาญ มาถ่ายใกล้ๆ อันนี้ สีแดงนี่แล่นเร็ว สีดำนี่แล่นช้า อันนี้นี่ พี่น้องที่ใช้รถอีแต๊กเป็นก็สิฮู้จักอยู่ดอกว่าครับ เอา เกียร์ 3 เกียร์ 4 เอาแล่นช้า
เดี๋ยวว่างให้ฟัง
เอา กะเกียร์นี่มีเกียร์ถอยพร้อม เอาพี่หาญ เดี๋ยวสิใส่เกียร์ถอย อันนั้น นี่ เขาบอกว่านี่ครับ ไอ้สีดำนี่แล่นช้า ไอ้สีแดงนี่แล่นเร็ว พี่หาญครับ ออก ถอย อันตัวนี้คือตัวใช้งานครับ ตัวนี้ ย่อ เอาเกียร์ 3 เกียร์ 4 แล่นช้า ไป พี่หาญ ย่อ เอาไปถ่ายใกล้ๆ นะ ยามเฮาสิหยุด เฮาก็ดึงนี่ขึ้นมาซื่อๆ ก็ได้ครับเนี่ย ไป ย่อ อันนี้เบรกครับ อันนี้เบรก อันนี้ก็เบรกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็คือรถอีแต๊กแหละครับผม ใช้บ่ยาก เอาพี่หาญ เอามาเบิ่งเครื่องตีดิน ไปเห็นนั่น พี่หานไปนี่ก่อนเนี่ย ถ้าเขาสิเฮ็ดให้เครื่องโรตารี่มันหมุนเขาก็ดึงมา ดึงทางไหนก็ได้ครับซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ อันใดซ้ายอันใดเร็วกว่า
ทางนี้เราเร็ว
ทางนี้เร็วมั้ยเอาทางนี้เร็ว เอาพี่หานท้ายนี่นะ บ่แม่นนางท้ายเด้สิแลนพร้อมเด้บัดเนี่ย ไป หมุนว่าพี่หาน
หมุน
ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆ ว้าว ถ้าเขาสิใช้งาน ถ้าเขาสิใช้งานเขาก็หมุนล้อนี่คืนครับหมุนล้อนี่คืน แล้ว ท้ายนี่นะถ้าเขาสิใช้งานเขาก็หมุนล้อตรงนี้คืนครับเนี่ย หมุนคืน เพราะว่า ไอ้นี่มันจังสิลงถือดินครับเดี๋ยวนี้มันบ่ลงเพราะว่ามันค่าล้ออยู่ ครับผม อ่ะถอยรถถอย เกียร์ถอยครับ วิ่งช้าถอย
มันถึกดินอยู่เด่น
ฮะ เอาหัวยังครับ อันนี้คันเร่ง25,000ครับ เครื่องเก่าญี่ปุ่น7 แรง 25,000ครับ พี่น้องโทรมาสอบถามได้ครับ 083 582 5982เดี๋ยวจะมีเบอร์ไว้ให้ ครับผม ดับเครื่องเสร็จแล้วเขาก็ต้องปิดน้ำมันด้วย โอ้ยเมื่อกี้กับห้องใช้การโยกพี่หานห้อง เอา
ก็บ่
ไอ้ เครื่องคูโบต้า 7 แรงเก่าญี่ปุ่นนะครับ ขาย 25,000 ครับผม บ่ทันมีการตกแต่งอีหยังเลยครับผม แต่เปลี่ยนอันนี้ให้ครับ เปลี่ยนไว้ให้แล้วครับเนี่ย เพิ่นเอิ้น
ใบเดิมๆก็มี
ใบเดิมๆก็มีครับ แต่ว่าผมสั่งซื้ออันนี้มาเพิ่ม ใบอันเนี้ย เพิ่นว่าอีหยังอะ วิศวกรรมคาร์ไบด์ ใบตีดินนี่ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับ สภาพสวยครับ ใช้งานได้ดีครับ โอ้ย ผมว่าใช้ดีกว่ารถอีแต๊กพู้นละ แต่ว่าก็ใช้ประโยชน์ต่างกันเนาะครับ อันนี้ตีดิน แต่ถ้าอยากเอาโรตารี่ออกนี่ครับ ใส่หางรถอีแต๊กได้เลยครับเนี่ย เนี่ยครับ อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ถ้าถอดโรตารี่ออก เฮาก็สามารถใส่หางรถอีแต๊กได้เลยครับเนี่ย ผมว่า เออ กะทัดรัดงามดีครับผม พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรไว้ข้างหน้าครับ ข้างหน้าเวลาโพสต์นี่แหละครับผม เครื่องคูโบต้า เก่าญี่ปุ่น 7 แรง ครับผมครับ เครื่องตีดิน ใช้งานได้ดีครับ พี่เล่กินลิโพหรือยัง ครับผม